สนับสนุนโดย True Gigatech Tech Pro บริการจาก True Gigatech Fiber
นิวเคลียร์พาเปิดคอนโดพร้อมตกแต่ง สามสิบห้า ล้าน
แพท ณปภาตอบคำถามเรื่องเปลี่ยนแฟนบ่อย ถ้าลูกบอกรับไม่ได้ แม่จะหยุด
มาร์ชนั่งแท่นพระเอกคู่น้ำตาลแทนอินสาริน
เรื่อง Don't Look Up ครับพอรู้สึกว่า Don't Look Up เนี่ยคือคือเอ่อมันเล่าเรื่องการเมืองเนอะแล้วก็แบบว่าสะท้อนปัญหาในฝั่งของอเมริกาได้อย่างมันมากเลยแล้วสุดท้ายมันก็จะมีกระแสที่ผ่านมาแบบว่าโอ้ยมันดูแล้วแบบคิดถึงบ้านเราเนอะอะไรอย่างเงี้ยครับเออซึ่งซึ่งดูแล้วมันก็คิดถึงจริงๆนะทุกอย่างมันแบบว่ามาเปรียบเทียบกับบ้านเราได้เยอะมากอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันได้ออสการ์ขึ้นมาคนไทยหลายๆคนที่แบบยังไม่ดูอาจจะดูแล้วก็เห็นอะไรมากขึ้นอีกทีนึงเป็นถือเป็นโอกาสที่ดีครับคอนเทนต์มันข้างในเนี่ยมันสนุกมากแล้วก็ยิ่งยิ่งวิธีการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยวิธีการเรียบลำดับภาพอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าจะเห็นว่ามันตัดไวมากชึบชับชึบชับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าไปนั่งดูจริงๆอ่ะวิธีการตัดเรื่องนี้เจ๋งมากมันมันจะเอาจังหวะอยู่ดีอะไรเอาภาพอะไรก็ไม่รู้มาไว้เป็นมุกที่แบบมาตบก่อนก่อนที่เขาจะชงซะอีก
มันจะดู random นิดนึงเนาะมั่วๆนิดนึง
เออ random นิดนึงแต่ว่าใช่แต่ว่ามีความหมายหมดเลยเป็นสมมติเป็นภาพนกมาอย่างเงี้ยแต่คนยังไม่ได้พูดเรื่องนกเลยแต่แป๊บนึงเขาจะพูดเรื่องนกกันแต่ภาพมาก่อนแล้วนะซึ่งธรรมดามันควรจะมาข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยอยากไปดูรอบสองอยู่รู้สึกว่าเออมันมันมากเลยใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Good Morning Insight มาแล้วพร้อมพวกเราสองคนพระแพรนิวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เช้าวันนี้ก็มีหลากหลายข่าวมาฝากกันเช่นเคยเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะ ข่าวแรกเดี๋ยวพาไปเปิดคอนโดหรูของคุณนิวเคลียร์หรรษากันดีกว่า เห็นบอกว่าฟาดไปโดนเหาะสามสิบห้าล้านค่ะ โสดลูกหนึ่งแต่เก็บเงินเก่งมากค่ะสำหรับนิวเคลียร์หรรษานะคะ พาไปเปิดคอนโดมูลค่า แปด หลัก รวมตกแต่งแล้วเนี่ยก็ประมาณ สามสิบห้า ล้าน เจ้าตัวบอกค่ะว่าซื้อไว้ให้ลูกชายอย่างน้องไทก้า เป็นการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในอนาคต ซึ่งก็เลือกเฟอร์นิเจอร์เองกับมือทุกชิ้นเลย ปูพื้นไม้สักแท้ ระเบียงกว้างขวางมากๆ เธอพาไปเปิดคอนโดหรูครั้งแรกในช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ พาชมห้องต่างๆที่ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเนรมิตเองหมดเลย ทุ่มทุนสร้างให้ลูกชายในอนาคต ซึ่งมุมโปรดของน้องไทก้าเนี่ยก็คือโซฟาค่ะ เจ้าตัวคิดว่ากำลังจะเลี้ยงแมวในอนาคตด้วย การจัดห้องที่น่ารัก ทั้งครัวทั้งห้องรับแขก ทั้งหมดรวมแต่งแล้วก็ประมาณ สามสิบห้า ล้าน ซึ่งเธอบอกนะคะว่าเธอเนี่ยตั้งใจจะซื้อเอาไว้ให้ลูกชาย เพื่อเป็นอสังหาริมทรัพย์ในอนาคต ซึ่งพอแต่งคอนโดเสร็จแล้วเนี่ย เธอก็ยังสร้างบ้านอยู่ด้วยในขณะนี้นะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเก็บเงินเก่งจริงๆ แถมดีไซน์แต่ละห้องเธอก็แต่งได้น่ารักเรียบโล่งแบบมีสไตล์สุดๆค่ะจริงๆ พวกอสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่าเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องแอบไปดู YouTube ของเธอบ้างแล้วอยากเห็นมากๆว่าแต่งออกมาเป็นยังไงบ้างค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มากันที่คุณแพท ณปภาบ้างนะคะ หลายๆคนก็ชอบเมาส์นะ บอกว่าเธอเนี่ยเปลี่ยนแฟนบ่อย งานนี้ต้องถามว่าลูกชายเนี่ยว่าอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างค่ะ เป็นสาวโสดที่ถูกจับตามองเรื่องความรักอยู่เสมอนะคะ สำหรับแพท ณปภาตันตระกูลที่ล่าสุดเพิ่งจะเลิกรากับแฟนหนุ่มในตำรวจไปนะคะ ซึ่งล่าสุดสาวแพทเองเนี่ยก็ได้เปิดใจเรื่องที่หลายคนก็มองว่าสาวแพทนั้นเปลี่ยนแฟนบ่อย ถามว่าไม่กลัวมุมมองของคนอื่นเลยเหรอว่าทำไมแพทเนี่ยเปลี่ยนคนคุยบ่อยจังเร็วจังเลย เธอบอกว่าแพทอยากใช้ชีวิตเราเนี่ยผ่านการแต่งงานมาแล้ว ผ่านการมีลูกมาแล้ว ชีวิตเราค่อนข้างโชคโชนมากๆ สิ่งที่เราเจอเรารู้ว่าชีวิตมันสั้นมากๆ เราแค่อยากใช้ชีวิตให้มีความสุข เราผ่านอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าแพทผ่านมาหมดแล้วว่าคบกันนานก็ไม่ได้ช่วยอะไร การแต่งงานก็ไม่ได้ช่วยอะไรในบางอย่าง การมีลูกเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่น และไม่สร้างปัญหาให้กับใคร ที่บ้านรับได้เราโอเค ลูกแฮปปี้เราไปต่อ ถ้าวันหนึ่งเรสพูดขึ้นมาว่ารับอะไรไม่ได้ แพทจะหยุด แต่วันนี้เรสมีความสุขจนมันล้นออกมาจนเรารู้สึกว่าเราเนี่ยมาถูกทาง แล้วเราก็โชคดีที่เรามีลูกที่เป็นเหมือนเขาคือของขวัญ เคยมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเป็นห่วงเรสจังเลย จะจำชื่อแฟนแม่ได้หรือเปล่า แพทก็กวนกลับไปก็บอกว่าจำได้เพราะว่าให้ท่องทุกวัน แต่จริงๆแล้วคือเรสเขาเป็นเด็กที่อยู่กับปัจจุบัน เขาเห็นแม่เขามีความสุข เขาก็ไม่เคยถามถึงอดีตเลย แพทถามลูกทุกครั้งว่าลูกมีความสุขหรือเปล่า ในวันนี้ที่แม่เป็นอยู่ เขามีความสุขเราก็ไปต่อค่ะก็เข้าใจในอีกมุมหนึ่งเนอะที่แบบว่าอยู่กับปัจจุบันไปก่อนแฮปปี้ก็คือลุยถ้าลูกไม่ได้ติดอะไรก็โอเคอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่สไตล์ของครอบครัวแต่ละบ้านนะคะ
อืม อืม ถูกต้องแล้วนะคะ มาที่อีกหนึ่งความปังของสาวลิซ่ากันบ้างดีกว่านะคะ นอกจากเพลงลาลิสาจะปังแล้ว อีกหนึ่งเพลงของเธอที่เป็นเพลง Money เนี่ย พาไปดูความปังซะหน่อยดีกว่า เห็นว่ายอดวิวตอนนี้ ห้าร้อย ล้านแล้วค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ มีรายงานออกมาว่าวิดีโอการแสดงพิเศษของ ลิซ่า แบล็คพิงค์ นะคะ อย่างเพลง Money ซึ่งเป็นเพลง ดีไซน์ ของอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของเธอเนี่ยได้เพิ่มยอดดูอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ว่ายอดดูอยู่ที่ ห้าร้อย ล้านครั้งบน YouTube หลังจากที่เผยแพร่ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนปีที่แล้ว วิดีโอแสดงผลงานประสบความสำเร็จในเวลาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วันหลังจากเปิดตัวนะคะ และด้วยเหตุนี้ เอ็ม วี เพลง Money จึงกลายเป็นวิดีโอที่เร็วที่สุดของศิลปินเดี่ยว K-pop ที่แซงหน้าเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของ YouTube ทำลายสถิติ หกร้อยยี่สิบสาม วันก่อนหน้านี้ที่เจนนี่สมาชิกร่วมวงของเธอนั้นตั้งเอาไว้ด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงโซโล่นั่นเองค่ะ ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยนะคะสำหรับสาวๆวง Blackpink ค่ะ มาดูกันที่อีกหนึ่งหนุ่มกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
ต้องบอกว่าจับตาดูกันอยู่ไม่น้อยนะคะสำหรับหนุ่มอินสารินนั่นเองหลังจากที่มีข่าวมาว่าจะได้เป็นพระเอกประกบคู่กับสาวน้ำตาลพิจักขณาแต่ว่าจู่ๆภาพวัน fitting ออกมากลับเปลี่ยนเป็นหนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิอ้าวงานนี้ยังไงเดี๋ยวไปติดตามค่ะ แฟนคลับสงสัยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมนักแสดงจากละครเรื่องรักได้หรือยังนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการวางตัวให้นักแสดงสาวน้ำตาลพิจักขณาประกบคู่กับหนุ่มอินสารินค่ะ แต่ว่าล่าสุดได้มีการปล่อยภาพ fitting ละครเรื่องดังกล่าวออกมา ดันกลายเป็นหนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิแทนที่หนุ่มอิน งานนี้ก็เลยทำเอาหลายคนเนี่ยต่างพากันสงสัยนะคะว่าทำไมเปลี่ยนตัวพระเอกในนาทีสุดท้ายล่ะ โดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะได้ตั้งกระทู้ว่าสรุปน้ำตาลประกบคู่กับมาร์ชไม่ใช่อิน พลิกโผแรงมาก รู้สึกงงสุด อุตส่าห์รอดูเคมีของอินและน้ำตาล แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ค่ะ มาร์ชและน้ำตาลขอให้ปังๆ ด้านชาวเน็ตก็ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานานะคะ บ้างก็บอกว่าน่าจะมีการโยกให้หนุ่มอินเนี่ยไปเล่นเรื่องอื่นอย่างกระทันหัน หรือบางคนก็บ่นอุบแอบเสียดายที่ไม่ได้เห็นสาวน้ำตาลกับหนุ่มอินได้เล่นละครเรื่องนี้ด้วยกันค่ะ อืม อาจจะมีการวางตัวไปเล่นเรื่องอื่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามารอติดตามกันค่ะ
ค่ะ มากันที่หนุ่มหวังอี้ป๋อกันบ้างนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ แต่ว่าความปังเนี่ย อู้เกินอายุไปแล้วนะคะ ล่าสุดขึ้นแท่นไปเลยกับการเป็นซุปตาไอคอน Gen Z ค่ะ ทำเอาเหล่าแม่ๆแฟนคลับเป็นปลื้มไม่หยุดนะคะ จนส่งให้แฮชแท็กหวังอี้ป๋อฮอตครองเทรนด์โซเชียลไปทั่วโลก เมื่อล่าสุดนะคะ เยหวาเอนเตอร์เทนเมนต์ได้เผยรายงานประจำปีเกี่ยวกับผลงานของหวังอี้ป๋อ ดาราศิลปินซุปตาหนุ่มจีนวัย ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งประกอบด้วยโฆษณา สามสิบหก แบรนด์ เฉพาะที่มีสัญญาอยู่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปัจจุบันเท่านั้น ผลงานการแสดงนะคะ ออกอากาศถึง สอง เรื่องด้วยกัน และก็ยังมีรอฉาย สาม เรื่อง ผลงานเพลง สิบ เพลง ขึ้นปกนิตยสารอีก เก้า ปก ร่วมอีเวนต์แบรนด์แฟชั่น รวมถึงอีเวนต์อื่นๆอีกหลายสิบงาน นอกจากนี้ยังมีรายการวาไรตี้ และก็สารคดี สี่ รายการ แถมยังมีตำแหน่งทูตและคนดังผู้สร้างแรงบันดาลใจอีกเกิน สิบ ตำแหน่งค่ะ ในส่วนของสื่อสายธุรกิจและบันเทิงเองจับตาความสำเร็จของหวังอี้ป๋อกันไม่น้อย จากการที่เขาคนนี้ก้าวกระโดดจากอันดับที่ เก้า ขึ้นมาเป็นรองแชมป์โผ Forbes China Celebrity หนึ่งร้อย นะคะ หรือว่าร้อยบุคคลผู้ทรงอิทธิพลในจีนเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งก็สะท้อนถึงชื่อเสียงความนิยมและอิทธิพลที่หนุ่มหล่อคนนี้มีต่อผู้ชมและแฟนๆผู้ติดตาม แม้จะเข้าวงการมาเพียงแค่ เจ็ด ปี แต่ด้วยความสามารถรอบด้านทั้งในฐานะนักแสดง นักร้อง นักเต้น พิธีกร นักแข่งรถ นักธุรกิจ และก็อีกมากมาย แถมภาพลักษณ์ดีเยี่ยม ส่งผลให้หวังอี้ป๋อคือไอคอนของคน Gen Z ตัวจริงเสียงจริงค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสด ๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่น ๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ